มาถึงกาลเวลา ที่จะฟังเทศน์ฟังธรรม เห็นธรรมในธรรมเห็นธรรมในธรรมหมายถึงอะไร ทีนี้เราจะให้เราเข้าใจสภาวธรรมซะก่อน สิ่งทั้งปวงในโลกเนี่ย โลกทั้งใบเนี่ย สรรพสิ่งที่อยู่ในโลกทั้งหมด รวมทั้งโลกทั้งใบนี้เลย ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุก็ดีภูเขาเหล่ากาต้นไม้ก็ดี รวมทั้งสิ่งของต่างๆบ้านช่องสัตว์บุคคล รวมทั้ง สัตว์บุคคลสิ่งของด้วยรวมทั้งร่างกายมนุษย์ร่างกายของสัตว์ด้วย รวมทั้งนามธรรมด้วย รวมทั้งเวทนาด้วย รวมทั้งความสุขความทุกข์ในกายด้วย รวมทั้งความสุขความทุกข์ในใจด้วย สรรพสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ทั้งหมดเลย รวมอยู่ในคำว่าสภาวธรรม สภาวธรรมนั้น มันเป็นสภาวธรรม แต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละชนิด สภาวธรรมฝ่ายรูปธรรมก็มีก็คือโลกทั้งใบรวมทั้งร่างกายมนุษย์คนเราสัตว์ ทั้งหลาย นั่นเป็นสภาวธรรม ฝ่ายรูปธรรม สภาวธรรมฝ่ายนามธรรม ก็คือเวทนาทางกายสุขทุกข์ในกาย สุขทุกข์ในจิตใจเฉยๆเวทนาสัญญาความทรงจำความคิดดีชั่วสังขาร จิตวิญญาณการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นสภาวธรรมเหมือนกันหมด อันนี้จะชี้แจง แสดงเรื่องสภาวธรรมซะก่อน เนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสภาวธรรมทั้งหมด มันเป็นสภาวธรรม มันเป็นสภาวธรรมแต่ละอย่างแต่ละชนิด มันเป็นสภาวะฝ่ายธรรมสภาวธรรมฝ่ายรูปก็มีสภาวธรรมฝ่ายนามธรรมก็มี สิ่งของในโลกนี้สายตาที่เรามองเห็นได้ รูปวัตถุทั้งปวงรูปร่างกายมนุษย์สิ่งของบ้านช่องโลกทั้งใบ ที่มากระทบตาเราที่ตาเราเห็นได้เรียกว่ารูปทั้งหมดรวมทั้งร่างกายของเราผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูก เมื่อเราพิจารณากายนอกผมขนเล็บฟันหนังพิจารณา กระดูกตับไตไส้ปอดข้างในเราก็จะรู้ว่ามันเป็นวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอะไรหรอก จนใจผู้รู้เราปล่อยวางได้ทำลายความเห็นผิด รู้จักใจผู้รู้เรา รักษาใจผู้รู้เราได้เนี่ย เราก็จะเข้าใจว่านี่มันเป็นสภาวะธรรมฝ่ายรูป สภาวะธรรมฝ่ายนามก็คือเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณนั่นแหละ ก็รวมอยู่ในคำว่าสภาวะธรรม รวมอยู่ในคำว่าสภาวะธรรม รวมอยู่ในคำว่าสภาวะธรรม แล้วการที่ว่าเราจะเห็นธรรมในธรรมนั้นเราจะเห็นยังไง คำว่าธรรมในธรรมนั้นคืออะไร การเห็นธรรม ในธรรม การเห็นธรรม การเห็นธรรมข้างนอก การเห็นธรรมในธรรมข้างนอกก็มี อย่างเช่น เราเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย เราเห็นใบไม้ร่วงอย่างเช่นเราเห็นใบไม้ร่วง แล้วเราก็ เราเห็นใบไม้ร่วงแล้วเราก็ปลง แล้วเราก็พิจารณา ให้เห็นอาการที่ใบไม้ร่วงนั่นน่ะ ว่าใบไม้เนี่ยเมื่อ มันผลิใบออกมาแล้วถึงกาลเวลา มันก็แก่ตัวแล้วก็ร่วงหล่นโรยลงมา มันก็ร่วงหล่นลงไป นั่นแหละ พิจารณาเห็นใบไม้ร่วงเห็นความไม่เที่ยงของมันความทนได้ยาก ในการที่มันต้องหลุดร่วงออกไปมันก็เป็นทุกข์มันทนได้ยากและมันก็บังคับบัญชาไม่ได้มันไม่ใช่ตัวตน นั่นยกตัวอย่าง หรือพิจารณาเห็นร่างกายคนอื่นคนที่เขาแก่เจ็บตายไปแล้วพิจารณาเห็นธรรม มันมีธรรมอยู่ในนั้นคือมันมีความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของความแก่ความเจ็บ ความตาย ในร่างกายคนอื่น นั่นแหละเรียกว่าพิจารณาเห็นธรรมในธรรม ก็คือสภาวะธรรมอ่ะใบไม้ร่วงคนแก่เจ็บตายที่เราเห็นก็ตามนั่นน่ะเป็นสภาวะธรรมแล้ว เราพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของใบไม้ร่วงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายคนอื่น พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของอิฐหินปูนทรายสิ่งก่อสร้าง สร้างนานๆไปมันก็ตอนแรกก็ทาเหล็กดีอย่างอาจารย์ก็จะพิจารณาศาลาวัดเคยสร้างแล้วก็พิจารณาว่าแต่ก่อนนั้นมันทาสีดีอะไรดี แต่ว่าการเวลาล่วงเลยผ่านมาหลายๆปีเข้า อาจารย์ก็เป็นพระวิปัสสนามันก็ต้องสมกับเป็นพระวิปัสสนาหน่อยสิ มันก็คือต้องมันก็มองอะไรมันก็ต้องเป็นธรรมะธรรมโมไปหมดอะ มันก็เลยเห็นความเสื่อมเห็นขี้สนิมมันขึ้นเห็นแล้วก็เบื่อ เห็นแล้วก็เบื่อก็จนไม่อยากจะไปสร้างวัดแข่งกับใครอะ ก็จนมองเห็นว่าธรรมเท่านั้นน่ะ เป็นเกาะเป็นที่พึ่งจริงๆ ทำคำสอนแล้วปฏิบัติตามจนเข้าถึงโลกุตตรธรรมธรรมเหนือโลกนั่นแหละ เรียกว่าเห็นธรรมในธรรมล่ะ เห็นความเสื่อมของวัตถุสิ่งของนั่นแหละ เห็นอาการที่มันเสื่อมเห็นแล้วสลดสังเวชนั่นแหละเรียกว่าเห็นธรรมข้างนอก อันนั้นเรียกว่าเห็นธรรมข้างนอก เห็นธรรมในธรรมข้างนอก คือเห็นความไม่เที่ยงของสนิมที่มันขึ้นนั่นน่ะ เรียกว่าเห็นความไม่เที่ยงในนั้น เรียกว่าเห็นความไม่เที่ยง ในเหล็กที่สนิมมันขึ้นเห็นความไม่เที่ยงในนั้น เรียกว่าเห็นธรรมในธรรมข้างนอก ส่วนเหล็กที่สนิมนั้นมันเป็นสภาวะธรรม ใบไม้ร่วงอย่างเงี้ย นั่นก็เป็นสภาวะธรรมแล้วจิตของเราสติปัญญาเราไปพิจารณา เห็นความไม่เที่ยงแล้วเบื่อหน่าย เห็นความไม่เที่ยง แล้วรู้สึกสลดสังเวชนิดนึง แล้วน้อมเข้ามาเห็นว่าสังขารของเราก็ไม่เที่ยงนั่นน่ะ ตอนน้อมเข้ามาเห็นสังขารของตนไม่เที่ยงเนี่ยเรียกว่าเห็นธรรมเห็นธรรมในธรรมข้างในแล้วเรียกว่าเห็นธรรมในกาย เห็นธรรมในกายเห็นธรรมในเวทนา คือเห็นความไม่เที่ยงในเวทนาเห็นธรรมในความคิดดีความคิดชั่วก็คือเห็นความไม่เที่ยงของความคิดดีชั่วเรียกว่าเห็นธรรมในธรรม เห็นความไม่เที่ยงของธรรมารมณ์คือเรื่องราวต่างๆในอดีตที่ผ่านมาแล้วมันมาปรากฏหลอกหลอนอยู่ภายในใจของเราเป็นเรื่องเป็นราวมันคิดเป็นเรื่องเป็นราวมันคิดเป็นเรื่องราวในอดีตขึ้นมานั่นแหละมันคิดมันปรุงเป็นเรื่องเป็นราวในอดีตที่ผ่านมานั่นแหละ แล้วก็เราก็กำหนดพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของธรรมอารมณ์นี้ว่าเรื่องราวต่างๆที่คิดนึก ขึ้นมาเนี่ยที่ปรุงแต่งคิดนึกถึงเรื่องราวอดีตมันปรุงแต่งเป็นภาพขึ้นมาอะไรก็ตามเถอะ พูดคุยกับใครขึ้นมาก็ตามเนี่ยมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตนเนี่ยเรียกว่าพิจารณา เรียกว่า เห็นธรรมเห็นธรรมในธรรมอารมณ์ เห็นธรรมในธรรมอารมณ์ ก็คือเห็นความไม่เที่ยง ความแปรปรวนความไม่ใช่ตัวตนความสลายตัวความเปลี่ยนแปลงของธรรมอารมณ์มันก็มี เรียกว่าเห็นธรรม ในธรรมอารมณ์เห็นธรรมในกายคือเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน เห็นว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเห็นว่ามันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาบ้าง เห็นว่ามันเป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งอันหนึ่งเท่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ถูกพิจารณาเท่านั้น ไม่ใช่เราจริงๆเรียกว่าเห็นธรรมในธรรมเห็นไม่ใช่สัตว์บุคคลบ้างไม่ใช่ตัวตนเราเขาบ้างไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนบ้าง เห็นธรรมในเวทนา ในความสุขความทุกข์ในกายเห็นความเกิดขึ้นแปรปรวนและดับไปของมัน นั่นแหละเห็นธรรมในธรรม เห็นธรรมในเวทนาเห็นธรรมในความสุข ทางกายเห็นธรรมในความทุกข์ทางกาย เห็นธรรมในสภาวะเย็นเห็นธรรมในสภาวะความร้อนความอ่อนความแข็งเห็นว่ามันเกิดดับเกิดดับมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนน่ะเรียกว่าเห็นธรรมในธรรมทั้งนั้นแหละ เห็นความคิดดีความคิดชั่วเห็นว่าความรู้สึกนึกคิดดีชั่ว เห็นว่าความรู้สึกนึกคิดดีก็ดีความคิดชั่วก็ดี เห็นว่า เห็นความคิดดีเห็นว่ามันไม่เที่ยง เห็นว่ามันเป็นทุกข์เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตน เรียกว่าเห็นธรรมในธรรมทั้งหมด เห็นธรรมในธรรมข้างนอกอย่างหนึ่งโลกทั้งใบนี้ย่อมแปรปรวนลมพัดผ่านไปมามันก็ไม่เที่ยงมันมีสภาวะที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ มีการเคลื่อนไหวไปมานั่นน่ะ เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของลมพัดผ่านไปมาทั้งลมข้างนอกและลมในกาย อันนี้พูดถึงธรรมข้างนอกเห็นธรรมข้างนอกน่ะ เห็นธรรมในธรรมข้างนอก เห็นใบไม้ร่วง แล้วพิจารณาให้เห็น ว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์แล้วมันร่วงหล่นลอยลงไป ที่สำคัญเวลาเห็นธรรมในธรรมข้างนอกแล้วต้องน้อมเข้ามาเห็นธรรมในธรรม ที่สำคัญต้องน้อมเข้ามาเห็นธรรมในธรรม ในกายเวทนาจิตธรรมของเราให้ได้มันถึงจะดี ถึงจะถูกต้องมันถึงจะละกิเลสได้ เห็นแต่ธรรมข้างนอกพิจารณา เห็นแต่ธรรมข้างนอก เห็นแต่ธรรมข้างนอก แต่ไม่ยอมน้อมเข้ามาเห็นธรรมในกายในเวทนาจิตธรรมของเรา มันก็ไม่มีทางที่เราจะละกิเลสได้ ถึงเราจะพยายามพิจารณาธรรมข้างนอกตามแบบฉบับที่ครูบาอาจารย์สอนก็ตามเถอะแต่เราไม่รู้จักน้อมเป็นโอปนยิโก เห็นใบไม้ร่วง เห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนแค่นั้นแต่ไม่รู้จักน้อมเข้ามา ปรงให้เห็นว่ากายเวทนาจิตธรรม ภายในกายเวทนาจิตธรรมนี้มันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนมันมีสภาวะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนทั้งนั้นแหละ ถ้ามันรู้จักน้อมเข้ามา เห็นธรรม ในกายเวทนาจิตธรรม เห็นสภาวะ ในกายเวทนาจิตธรรม ธรรมในกายก็มี ธรรมในเวทนาก็มี ธรรมในความสุขก็มีธรรมในความสุขทางกายก็มี ธรรมในทุกข์ทางกายก็มี ธรรมในสุขทางใจก็มี ธรรมในทุกข์ทางใจก็มี ธรรมในความคิดดีก็มี ธรรมในความคิดชั่วก็มี ธรรมใน ธรรมอารมณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาในใจ ที่มันปรุงมันแต่งมันคิดเป็นเรื่องเป็นราวในอดีตขึ้นมานั่นแหละ ที่ผ่านมาแล้วนั่นน่ะตั้งแต่รู้เดียงสามาจนถึงปัจจุบันน่ะ ธรรมในธรรมอารมณ์ก็มี ธรรมในกิเลสมันก็มีเหมือนกัน มันก็มีสภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ธรรมในราคะในโทสะในความหลงก็มี คือมันมีสภาวะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเหมือนกัน แต่มันก็มีโทษ มันก็มีแต่เราจะต้องจับมันให้ได้สติปัญญาต้องกำจัดมันมันเป็นอนุสัยนอนเนื่องแต่มันก็จะทำงานเป็นระยะระยะของมัน อนุสัยราคะโทสะความหลงมันจะทำงานเป็นระยะของมัน ธรรมในกายในเวทนาจิตธรรมมันมีหมด ธรรมในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกมี ธรรมในสภาวะ เย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย มี ธรรมในเวทนาจิตธรรมธรรมในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีหมด ที่บอกว่า มันมีธรรมอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมมันมีธรรมอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้น หมายถึงอะไรอาจารย์ก็ตอบไปบ้างแล้วก็คือว่า มันมีไตรลักษณ์อยู่ในตัวมันนั่นเอง แล้วเราจะต้องรู้จักพิจารณา เห็นธรรม ในรูปให้ได้ ในกายให้ได้พิจารณารู้จักพิจารณาเห็นธรรมในรูป รู้จักพิจารณาเห็นธรรมในรูปในกายนี้ให้ได้ รู้จักพิจารณาเห็นธรรมในความสุขความทุกข์ทางกายให้ได้ รู้จักพิจารณาเห็นธรรม รู้จักพิจารณา เห็นธรรมในธรรม ใน สภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั้นให้ได้ รู้จัก พิจารณา เห็นธรรมในธรรม รู้จักพิจารณา เห็นธรรมในธรรม ในสุขทุกข์ทางใจให้ได้ รู้จักพิจารณาเห็นธรรมในธรรม ในความรู้สึกนึกคิดดีชั่วให้ได้ รู้จักพิจารณาเห็นธรรม ในธรรมอารมณ์ให้ได้ คือไตรลักษณ์นั่นน่ะ คือความเป็นไตรลักษณ์น่ะมันเสมอภาคกันหมดเลย กายเวทนาจิตธรรม ว่าโดยกายเวทนาจิตธรรมหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รวมทั้งโลกทั้งใบสิ่งทั้งปวงที่ปรากฏอยู่ในโลกใบนี้ มันเป็นสภาวะธรรมเสมอภาคกันหมด มันเสมอภาค โดยที่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่ง เสมอเหมือนกันหมด คือมันเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งแต่ละอย่างนั่นเอง ไอ้เวทนาจิตธรรมมันก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่ง แบบธรรมแบบนามธรรมนั่นแหละ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกทั้งหมดมันก็เป็นสภาวะธรรมแต่ละอย่างเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งของมัน โลกทั้งใบสรรพสิ่งที่อยู่ในโลกนี้เป็นสภาวะธรรมสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเท่านั้น เวทนาความคิดดีชั่วธรรมอารมณ์ต่างๆมันเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่ง มันเป็นสภาวะธรรม มันเป็นสภาวะธรรมสิ่งเดียวรวด รวมอยู่ในคำว่าสภาวะธรรม ทั้งหมด รวมอยู่ในคำว่า สิ่งเดียวกัน มันเป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรม มันเป็นสิ่งเดียวกัน มันเป็นสิ่งเดียวกัน ถึงมันจะเป็นนามธรรมมันกับรูปธรรม มันมีลักษณะ เป็นสิ่งหนึ่ง เหมือนกับรูปธรรมนั่นแหละถึงจะเป็นนามธรรมก็ตาม มันเป็นสภาวะธรรม เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันรูปวัตถุทั้งหลาย ก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่ง นั่นแหละ นามธรรมก็เป็นสิ่งหนึ่ง มันเป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันเหมือนกับรูปธรรมมันก็เป็นสิ่งเดียวกัน มันเป็นสิ่งเดียวกันโดยฐานะที่มันเป็นสิ่งหนึ่ง เหมือนกับนามธรรมนามธรรมก็เป็นสิ่งหนึ่ง ของมัน เหมือนกับวัตถุซึ่งแต่ละสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งนั่นแหละ ทุกสิ่ง เกิดขึ้นแปรปรวนและดับไป พระผู้พิชิตมาร พิชิตความโลภโกรธหลงในสภาวธรรมเหล่านี้ได้ เพราะสภาวธรรมเหล่านี้เป็นที่ตั้งของกิเลสทั้งหมดเป็นที่ตั้งของความโลภความโกรธความหลง มีกายเวทนาจิตธรรม อยู่กับเราเป็นต้น นั่นแหละเพราะการพิจารณาเห็นธรรมในธรรมนั้น เป็นสูตรพิเศษ เห็นธรรมในธรรม เห็นธรรมในกายในเวทนา ในจิตในความคิดดีชั่วเห็นธรรมในธรรมอารมณ์ คือเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งปวงในโลกนี้เห็นความไม่เที่ยงของบ้านช่องวัตถุสิ่งของรถราที่เราใช้ เห็นความไม่เที่ยงของกายเห็นความไม่เที่ยงของเวทนาเห็นความไม่เที่ยงของความสุขความทุกข์ในกาย เห็นความไม่เที่ยง ของความสุข ความทุกข์ในใจ เห็นความไม่เที่ยงของความคิดดีความคิดชั่วเห็นความไม่เที่ยงของธรรมอารมณ์ เรียกว่าเห็นธรรม เรียกว่าเห็นธรรมในธรรม เรียกว่าเห็นธรรมในธรรม เรียกว่าเห็นธรรมในกาย เห็นความไม่เที่ยงในกายเห็นความแปรปรวนความเป็นทุกข์ในกาย เห็นความบังคับบัญชาไม่ได้เห็นความไม่ใช่ตัวตนในกาย เรียกว่าเห็นธรรมในกาย เห็นธรรมใน สภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ในร่างกาย เห็นความไม่เที่ยง ในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นทุกข์ในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็ง สุขทุกข์ในร่างกาย เห็นความไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้ เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ในความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกายนั่นแหละเรียกว่าเห็นธรรม เห็นธรรมในความรู้สึก เห็นธรรมในสภาวะเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ความสบายไม่สบายในร่างกาย เรียกว่าเห็นธรรมในสภาวะทางกาย เห็นธรรมในกายเห็นธรรมในสภาวะธรรมทางกายเห็นธรรมในความสุขความทุกข์ทางกายคือเห็นความไม่เที่ยง ของความสุขเห็นความไม่เที่ยงของความทุกข์ นั่นน่ะ เรียกว่าเห็นธรรมในเวทนา เห็นความไม่เที่ยงของความสุขทางกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วมันก็ต้องดับไปเป็นเหมือนกันถ้าเราตั้งสติจดจ้องพิจารณามันจดจ้องพิจารณาจดจ้องขันติความเพียรความอดทนปัญญาจดจ้องดูด้วยการใคร่ครวญพิจารณาความสุขความทุกข์ในกาย แล้วนั้นน่ะ เราจะเห็นความไม่เที่ยงความไหวความกระเพื่อมความแปรปรวนความหดตัวลงความเพิ่มขึ้นของเวทนามันก็ไม่เที่ยงความลดลงของความสุขความเพิ่มขึ้นของความสุขก็ไม่เที่ยงความลดลงของตัวสุขทางกายความลดลงของมันมันก็ไม่เที่ยง ความเพิ่มขึ้นของสุขเวทนาทางกายมันก็ไม่เที่ยง เห็นไหมเนี่ยเรียกว่าเห็นธรรมในเวทนาเห็นธรรมในความสุข เห็นธรรมในความทุกข์ยังไงเรานั่งนานๆไปเกิดความทุกข์ขึ้น เห็นความ ตั้งจิตจดจ้องดูด้วยการพิจารณา เห็นความสุขมันกำลังแปรปรวนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นแหละ กำหนดพิจารณาจดจ้องด้วยการพิจารณา ก็จะเห็นอาการที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นแหละมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันแปรปรวนมันไม่ใช่ตัวตนน่ะ เรียกว่าเห็นธรรมในเวทนาเห็นอาการที่ทุกขเวทนามันลดลงลดลงสุขเวทนาลดลงลดลงลดลงแล้วหายไปถึงไม่หายแต่มันลดลงเกือบหมด เบาบางลง แต่เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของมันเรียกว่าเห็นธรรม ในเวทนาเห็นธรรมในความสุขความทุกข์ในร่างกายนั้น เห็นธรรมในความสุขความทุกข์ทางจิตใจยังไง ก็เห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนตั้งสติจดจ้อง ดูด้วยการพิจารณา ด้วยสติสัมปชัญญะจดจ้องดูด้วยการพิจารณา เวทนาความสุขความทุกข์ในใจก็จะสลายตัวไปเมื่อมันสลายตัวไปก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน เรียกว่าเห็นธรรมในเวทนา เห็นธรรมในความรู้สึกนึกคิดดีชั่วความรู้สึกนึกคิดดีชั่ว ถูกสติสัมปชัญญะถูกจิตใจจดจ้องมองดูด้วยการพิจารณาความรู้สึกนึกคิดดีชั่วก็สลายหมด เมื่อมันสลายไปก็เห็นว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน เห็นธรรมในธรรมเห็นธรรมในจิตเห็นไหมเห็นธรรมในจิต เห็นธรรมในธรรมารมณ์ เรื่องราวต่างๆในอดีตที่ผ่านมาเรื่องความรักความชังความหลง มันก็เป็นธรรมอารมณ์ มาปรากฏเป็นเรื่องเป็นราวปรากฏอยู่ในใจคิดนึก จินตนาการขึ้นมานั่นน่ะ คิดนึกจินตนาการเป็นเรื่องเป็นราว ขึ้นมาอีกนั่นแหละ แล้วก็อดที่จะเคลิบเคลิ้ม เกิดราคะเกิดโทสะเกิดความหลงตามมันไม่ได้ นั่นแหละเรียกว่าธรรมอารมณ์ ธรรมอารมณ์ฝ่ายอกุศลมันเกิดขึ้น เรื่องราวต่างๆเคยให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาฟังธรรมมามากมายก่ายกองเคย เจริญสติสมาธิปัญญาขึ้นมาเรื่องราวเหล่านั้นมาปรากฏเป็นเรื่องเป็นราว หรือปรากฏว่าเห็นว่าเรานั่งสมาธิที่ไหนฟังเทศน์ฟังธรรมที่ไหนหรือ อยู่ที่บ้านเรานั่งสมาธิอะไรมันมาปรากฏอยู่ในใจเรียกว่าธรรมอารมณ์ฝ่ายกุศล ธรรมอารมณ์ทั้งฝ่ายกุศลและอกุศลนี้ โดยเฉพาะฝ่ายอกุศลเนี่ยมันร้ายกาจ ให้เข้าใจเช่นนั้นธรรมอารมณ์ฝ่ายกุศลเนี่ยมันจะต้องอาศัยหล่อเลี้ยงจิตใจไปตลอดเมื่อใดเรายังไม่รู้แจ้งเข้าถึงสภาวะพระนิพพานนั้นธรรมอารมณ์ฝ่ายกุศลนี้มันจะต้องหล่อเลี้ยงจิตใจเราไปโดยตลอดให้เข้าใจไว้เช่นนั้นนะ ธรรมอารมณ์เรื่องราวต่างๆที่เราเคยให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์น่ะ มันคอยจะผุดบอกมันคอยจะเกิดตาม มันคอยจะผุดขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวในจิตอ่ะ ถือว่า มันต้องอาศัยธรรมอารมณ์เนี่ยไปตลอดจนกว่าจะเข้า บรรลุถึงสภาวะพระนิพพานเพราะว่าธรรมอารมณ์นี้มันจะทำให้เราเกิด สติสมาธิปัญญาเพิ่มมากขึ้นไง ก็ต้องอาศัยธรรมอารมณ์ฝ่ายกุศลเนี่ยหล่อเลี้ยงจิตใจไว้ก่อน แต่เราก็อาศัยหล่อเลี้ยงโดยที่ว่าเราก็ รู้จักดำรงสติสมาธิปัญญาสัมปชัญญะเราไว้ได้เราก็ไม่ถึงกับว่าติดยึดอะไรมากมายแต่ก็อาศัยเพื่อให้เกิดสติสมาธิปัญญาเท่านั้น อาศัยเพื่อให้เกิดสติสมาธิปัญญา เพื่อให้เราพึ่งจิตใจดวงผู้รู้ของเราพึ่งสติสัมปชัญญะพึ่งปัญญาของเราให้ได้ อาศัยเพื่อให้เกิดสติสมาธิปัญญาเกิดสัมปชัญญะขึ้นมาเท่านั้นแหละ ธรรมอารมณ์ฝ่ายกุศลนะไม่ใช่อาศัยเพื่อที่จะยึดถือ อาศัยเพื่อให้เกิดสติเกิดสมาธิเกิดความรู้ตัวตัวพร้อมเกิดสติภายในเกิดการรู้จิตรู้กายเกิดการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเท่านั้น เพราะธรรมอารมณ์ตรงเนี้ย ฟังเทศฟังธรรมเป็นเทศนาธรรมของท่าน ของพระพุทธเจ้าท่านสอนไม่ให้ทำบาปต้องควรทำความดีถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเนี่ย เรื่องโอวาท3ข้อเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็เป็นธรรมอารมณ์ฝ่ายที่ดี ฝ่ายที่จะให้เรานั้น อาศัย เพื่อให้เจริญรุ่งเรืองด้วยสติด้วยสัมปชัญญะด้วยปัญญาของเรา ให้รู้ไว้ว่าธรรมอารมณ์ เรื่องราวของธรรมะธรรมโมที่มันปรากฏแว่วๆนะ ก็ต้องมันจะอาศัยไปโดยตลอดจนกว่าเราจะเข้าพระนิพพานนั่นแหละ เพียงแต่ว่า คล้ายๆว่าเสียงเทศอย่างเงี้ยเวลาเราฟังมากๆมันเป็นธรรมอารมณ์ฝ่ายกุศลน่ะ มันจะทำให้เราได้สติสัมปชัญญะได้ปัญญาขึ้นมาไง คืออาศัยเพื่อให้ได้สติสมาธิปัญญานั่นแหละ มันอาศัยเพื่อให้เราเจริญรุ่งเรืองด้วยสติสมาธิปัญญาด้วยสัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อม มันทำอารมณ์ฝ่ายที่ดีนี่มันก็ต้องอาศัยไปก่อนเหมือนกัน อาศัยเพื่อสติสมาธิเพื่อรุ่งเรืองด้วยปัญญา ให้เข้าใจเช่นนั้นก็แล้วกันก็อาศัยอยู่เหมือนกันให้เข้าใจเช่นนั้น แต่อาศัยเพื่อสติเพื่อสมาธิเพื่อความรู้ตัวเพื่อเจริญรุ่งเรืองด้วยปัญญา พิจารณากายเวทนาจิตธรรมของเราให้จำไว้เช่นนั้น ให้เข้าใจเช่นนั้นธรรมอารมณ์ฝ่ายโดยเฉพาะ ธรรมอารมณ์ฝ่ายอกุศล ฝ่ายที่จะให้ ธรรมอารมณ์ฝ่าย เรื่องที่ใจเกิดความโลภความโกรธความหลงความรักความชังขึ้นมานั่นน่ะมันสำคัญมากเลย ธรรมอารมณ์ฝ่ายที่จะให้เกิดราคะโทสะความหลงขึ้นมาในร้ายกาจ เราก็ต้องพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของมันนั่นนะ อาศัย พิจารณามัน พิจารณามัน ให้เห็นธรรมในธรรมอารมณ์ก็คือเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน มันเกิดขึ้นแปรปรวนแล้วมันก็ต้องดับไปแน่นอน ให้เข้าใจเช่นนั้นนะธรรมอารมณ์ฝ่ายกุศลก็มีฝ่ายอกุศลก็มี แต่ธรรมอารมณ์ฝ่ายกุศลเนี่ยมันต้องอาศัย ก่อนแน่นอนขืนเราไม่อาศัยเลยเนี่ยเราก็ไม่เจริญรุ่งเรืองด้วยสติสมาธิปัญญา ด้วยความสงบด้วยการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมจริงได้ เราไม่สามารถถ้าเราต้องอาศัยก่อน อาศัยไปเนี่ยจนกว่าเราจะเข้านิพพาน แม้ครูบาอาจารย์ท่านบรรลุถึงสภาวะนั้นบางทีท่านก็ฟังธรรมเป็นวิหารธรรมเหมือนกัน เพราะธรรมะเนี่ย เมื่อเราคบหาสมาคมกับธรรมะเนี่ย ฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่เสมอเนี่ยอยู่ใกล้ชิด คำสอนเรื่องสติสมาธิปัญญาอยู่เสมอเนี่ย คำสอนที่ท่านสอนให้เรารู้จักทำความสงบจิตพิจารณากายเวทนาจิตธรรมให้รุ่งเรืองด้วยภาวนามยปัญญานี่ โดยเฉพาะคำสอนตรงเนี้ยมันจะทำเมื่อเราใกล้ชิดกับคำสอนตรงเนี้ยมันจะทำให้เรารุ่งเรืองเจริญด้วยปัญญาของเรา และทีนี้มันก็จะบริบูรณ์เพราะเราเป็นทีนี้มันก็จะได้เป็นพุทธะเลย เป็นพุทธะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตามพระพุทธเจ้า ตามพระสัมมาสัมพุทธะผู้ยิ่งใหญ่คือเจ้าของศาสนา พระผู้พิชิตมารของเรานั่นคือพระพุทธเจ้า ท่านพิชิตมารในใจของท่านได้ พิชิตมารอวิชชามารซาตานมารลูซิเฟอร์ คือความคิดชั่วๆที่มันคอยจะกระซิบให้ทำแต่ความชั่วนั่นน่ะ ท่านเอาชนะมันได้แล้ว แล้วเราก็ทำตามสาวกของพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ผู้ประเสริฐ เรามีที่พึ่ง เราอาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่ง เราก็จะพึ่งสติสมาธิปัญญารุ่งเรืองด้วยปัญญาของเราเข้าถึงวิมุตติธรรมในจิตใจของเราได้ ก็พอสมควรแก่กาลเวลาล่ะ